เบนจามินเซสโกกองหน้าแอร์เบไลซิกตอบรับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีม แมนยูไนเต็ดพลาดเป้าหมายหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเลียมดีและอูโกเอกิติเกหรือวิกเตอร์เยเคเรสจนต้องหันกลับมาให้ความสนใจเซสโกซึ่งเคยจับตาดูตั้งแต่ตอนอยู่กับเรดบูลซาบวกล่าสุดฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กจากสกายเยอรมนีรายงานว่าเซสโกรู้สึกประทับใจกับความพยายามของแมนยูไนเต็ดและตอบสนองในเชิงบวกต่อโปรเจกต์ของสโมสรอย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน เพราะกำลังมองหากองหน้ารายใหม่ หลังจากอเล็กซานเดอร์อิซักต้องการย้ายทีม แม้สโมสรจะยืนกรานว่าไม่มีแผนขาย แต่สถานการณ์ก็อาจเปลี่ยนแปลงก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนเปิดเผยเพิ่มเติมว่านิวคาสเซิลเดินหน้ารวดเร็วกว่าแมนยูไนเต็ดหลังเสนอโปรเจกต์ให้นักเตะพิจารณาและเตรียมยื่นข้อเสนอตามที่ไลซิกต้องการ โดยสื่อคาดว่าค่าตัวจะอยู่ระหว่าง หกสิบจุดเจ็ด ถึง หกสิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์พร้อม add-on อีก สี่จุดสาม ถึง แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ภาพจาก Facebook แอร์เบไลซิก
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN